สวัสดีนะครับ คือเมื่อเดือนที่แล้วผมได้ไปซื้อต้นบอนกระดาษด่างต้นหนึ่งมาก็ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ เป็นต้นแรกๆเลยของที่ใช้เงิน กล้าลงทุน ดีว่าพอซื้อมาแล้วผมก็ลองมารื้อรากดูนะครับเผื่อจะเจอไข่ปรากฏว่าเขาโดนตัดหน่อไปแล้ว นะครับเหลือสั้นๆประมาณสามนิ้ว ก็ เซ็งนะครับเพราะว่าเราอุตส่าห์ซื้อลงทุนซื้อต้นแม่มากลายว่า โดนตัดไปหมดละ อ่ามันเป็นต้นแรกๆครับอันนี้ไปดูเจอที่สวนแห่งหนึ่งนะครับเขายกยอดผมก็เลยโมโห กลับมาตัด ต้นนี้ออกเลยนะครับเอาใบออก เหลือไว้ใบเดียวนะครับ แล้วก็ทำการตัดหน่อเขาที่เหลืออีกหน่อยหนึ่งเนี่ย ผมตัดออกประมาณสามนิ้ว เอามาชำนะครับ แล้วก็เหลือใบเดียวก็กลัวเขาจะช้ำน้ำ ผมก็พยายามสังเกตเขานะครับถ่ายรูปทุกวันทุกวันดูว่า มัน หน่ออ่าเขาจะมีหน่อออกมาไหม ก็ผ่านไปประมาณ เกือบเดือนนะครับ ก็ไม่มีวี่แววนะครับ แต่ดีหน่อยหน่อเขาไม่ ไม่ไม่เน่า นะครับ ก็ แล้วก็ห่วงต้นแม่เขาจะเป็นอะไรไหมนะครับว่า ก็พยายามสังเกตดูก็เริ่มมีรากอันนี้มีใบใหม่หลอดใหม่โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ปรากฏว่า เป็นใบ ด่างสวยมากนะครับต้นแม่ก็ ใบเขาก็ไม่ยังไม่ยุบไปนะครับไม่ช้ำน้ำ ต้นหน่อนี้ก็ ใบออกมากากออกมาแล้วสวยมากแต่ใบเขาจะเล็กลงนะครับเหมือนกับโดน เหมือนต้องมาเริ่มต้นใหม่ นะครับ ก็ ถือว่าต้นแม่ไม่เป็นไรละก็สบายใจไปเปาะหนึ่ง ทีนี้มาดูหน่อหน่อเขาไม่โตเลยนะครับผมก็เลย หาวิธีใหม่รื้อออกมานะครับ โดยการเอามาแช่ น้ำยาเร่งราก สี่วันนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนำมา ใส่ถุงอบ เรามาดูกันนะครับว่าผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วจะเป็นแบบไหน สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาลอง มาแกะ บอนกระดาษด่างครับต้นที่ผมเคย ตัดบางข้อเขานะครับแล้วก็ แช่ไอ้ปลูกในกระถาง กระถางมา เป็นสิบยี่สิบวันนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมเลยลองรื้อเขามาใหม่นะครับเอามา แช่น้ำยาเร่งราก ไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้วก็มาปลูกใน สปั๊มมอสที่ผสมกับเพอร์ไลท์นี่นะครับ ก็ทิ้งไว้อยู่ประมาณ น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เราลองมา แกะถุงดูนะครับว่ามันเคลื่อนไหวมันมียังไง แต่ที่เห็นแวบๆนี่ก็คือเห็นตาเขาแล้วนะครับ ถือว่า ชื่นใจนะครับไม่เน่า ไม่เน่าแล้วก็มีตาขึ้น เราลองแงะแงะดูนะครับว่ามันมี เพราะว่าหน่อนี่มันสั้นมากนะครับนิดเดียวเองครับถ้าเดี๋ยวผมให้ดูรูปตอนที่เราตัด อันนี้เรา เขาโดนตัดไปแล้วนะครับเง่าผมก็มาตัด ต่ออีกหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า อันนี้อีกหน่อหนึ่งนะอีกตาหนึ่งนะครับ หนึ่งสองอ๋อนี่ตา นะครับไม่ใช่เพอร์ไลท์ หนึ่งสอง โอ้ข้างล่างก็มีนะครับ เห็นหน่อสั้นๆนะครับหน่อประมาณนิ้วสองนิ้วนี่นะครับ โอ้โห เต็มนะครับ ถือว่าเยอะ ยกขึ้นมาดูเลยดีกว่า เพราะน่าจะยังไม่มี ราก เช็คดูด้วยว่า เน่าไหม ถ้าไม่เน่าถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ ก็คงไม่นานนี้คงจะออกมา โอ้มีรากรากตัวนี้ รากออกมานะฮะดูนะครับ หนึ่งสอง สาม สี่ อันนี้นะครับ อันนี้ก็มีอีก น่าจะเยอะนะครับ ห้า หก โอ้นับไม่ไหวฮะ ประมาณหกเจ็ดตาครับ ต้นเดียวน้อยๆนี่นะฮะเดี๋ยวรอ โอเคฮะผมก็ จัดการอบต่อนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งเรามาดูกันนะครับ ถือว่ายอดมากครับ เจ็ดแปดตานี้